สวัสดีครับ ผมดิโดนะครับ และในคลิปนี้ก็อยู่กับเกม Wuthering Waves กันอีกแล้วนะ
ここに いたのね。
โดยเนื้อหาหลักของผมในวันนี้นะครับ จะมาทำการรีวิวตัวละครที่เพิ่งเข้ามาใหม่ใน patch สองจุดหนึ่ง
よしよし、いい子いい子。
นี้นะครับ ก็คือน้อง PHOEBE นั่นเอง โดย ไอ ดี นี้นะครับผมได้ทำการยืมคนในช่องมานะครับ ก็คือคุณสายฟ้านั่นเองครับ
本日も
สำหรับฟีบี้นะครับ
きっとうまくいきます。
ก็เป็นตัวละครที่ผมให้คำนิยามว่าเป็นตัว damage หลักแล้วกันนะครับ ไม่ใช่ sup อย่างที่ทุกคนคิดถึงกัน ถ้าเกิดว่าคุณเล่นดีๆแล้ว PHOEBE คือตัว damage ครับ อาจจะมีผลในอนาคตแหละ อาจจะมีตัวละครที่เล่นกับ damage dot แสงได้มาโผล่มา จะเรียกว่าโหมดสองสีแล้วกัน โหมดสีเหลืองกับโหมดสีฟ้านะ ซึ่งโหมดสีฟ้าในตอนนี้นะครับ อย่าไปเล่นเลยดีกว่า เอาง่ายๆนะครับ ก็คือ damage dot patch นี้กาก ไม่แน่ใจว่าเขาจะ rework damage dot ของธาตุแสงหรือเปล่าหรืออะไรยังไงในอนาคตต้องรอดูกันอีกที ก็สำหรับ ไอ ดี ของคุณสายฟ้านะครับทำ stat ไว้ประมาณนี้ก็คือพลังโจมตี สองพันสี่ร้อยสามสิบสอง crit rate หกสิบสี่ แล้วก็ crit dam สองร้อยแปดสิบแปด ในส่วนของตัวโบนัสนะครับ Basic Attack สิบจุดหนึ่ง Heavy Attack สิบจุดหนึ่ง Liberation สิบหกจุดห้า ครับ ในส่วนของตัว Energy Regen นะครับทำไว้ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบหกจุดแปด นะครับ แต่ว่าความเป็นจริงนะครับ ไม่จำเป็นต้องทำมาขนาดนี้ก็ได้ทำแค่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบห้า ก็เหลือๆแล้วครับ หนึ่งร้อยแปด ก็พอเล่นได้ แต่ว่าผมคิดว่า หนึ่งร้อยสิบ น่าจะ safe กว่า ในส่วนของอาวุธนะครับ ก็เดี๋ยวจะมีทำการ test ทั้งอาวุธหลิน แล้วก็อาวุธของประจำตัว PHOEBE นะครับ ว่าต่างกันมากน้อยแค่ไหน แต่ว่าเดี๋ยว test ใน ไอ ดี เอส หก เนาะเนื่องจากว่า ไอ ดี นี้นะครับไม่มีอาวุธของหลินนั่นเอง โดยอาวุธประจำตัวของ PHOEBE นะครับ จะทำการบวกโบนัส Attack นะครับ สิบสองเปอร์เซ็นต์แล้วก็เมื่อทำการโจมตีแล้วก็แปะ Damage Dot ได้นะครับ Damage Dot นั้นจะ boost damage ให้กับคุณนะครับ สิบสี่เปอร์เซ็นต์สูงสุด สาม ชั้น ก็คือ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์นั่นเองครับสำหรับตรงนี้ก็จะเป็น Heavy Attack แล้วก็ Basic Attack นะ แต่ในความคิดของผมนะครับ เห็นผลหลักๆ น่าจะเป็น Heavy Attack มากกว่าสำหรับ PHOEBE เนาะ แล้วก็ Outro นะครับไม่ต้องพูดถึงอย่างที่ผมบอกว่าโหมดสีฟ้ามันกาก ทำให้ตรงเนี้ยผมไม่ค่อยอยากให้ค่าเท่าไหร่ครับ Amplify Damage Dot เนี่ยจากที่ลองลองมานะ Damage Dot จาก เจ็ดพัน กระโดดไปเป็น หมื่นหนึ่งพัน ไม่คุ้มค่าการลงทุนเท่าไหร่ครับ ในส่วนของตัว Set Echo นะครับผมจะแนะนำให้เป็น Set Echo ใหม่ดีกว่า โดยคอร์สสี่นะครับจะเป็นยุงแสงเนาะ แค่ใส่ไว้ damage ก็เพิ่มขึ้นมาแล้วไม่ต้องไปทำการกด skill อะไรมากมาย แต่สามารถกดได้นะ เพื่อจะทำการฟื้นฟูในส่วนของตัว Energy ครับทำให้ Ultimate เก็บง่ายขึ้นนั่นเอง ในส่วนของตัวคอร์สสามนะครับแนะนำให้เป็นใส่ Attack ธาตุนะครับถ้าเกิดว่า PHOEBE ของคุณนะครับใส่เป็นอาวุธประจำตัวเนาะแต่ถ้าเกิดว่า PHOEBE ของคุณนะครับไม่ได้ใส่อาวุธประจำตัวเช่นอาวุธหลินเนี่ยผมคิดว่าใส่ธาตุธาตุน่าจะแรงกว่า เนื่องจากว่าเวลาผมเล่นหลินเนี่ยใส่ธาตุธาตุแรงกว่าธาตุ Attack ครับจากที่ผมทำมานะ เพราะงั้นแล้วหลักการน่าจะหลักการเดียวกันนั่นเอง เพราะโบนัสของ PHOEBE เนี่ยอาวุธประจำตัวค่อนข้างจะเยอะแล้วเร่ง Attack เพิ่มขึ้นมาหน่อยดีกว่า ในส่วนของตัวคอร์สหนึ่งนะครับก็ไม่มีอะไรพูดถึง ต่อไปนะครับในส่วนของตัวการทำ sub stat นะครับจะหาอะไรบ้างดีก็แน่นอนครับหนีให้พ้น crit rate crit dam Attack เปอร์เซ็นต์แล้วก็ Heavy Attack ครับ รองลงมาอันดับสุดท้ายนะครับ Energy Regen มีสักประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ก็พอ ดังนั้นแล้วจะไม่ต้องการบังคับให้มันมีทุกชิ้นครับ ก็มีประมาณ หนึ่งร้อยสิบห้า หนึ่งร้อยยี่สิบ ก็พอแล้ว แต่หลักๆนะครับก็จะเป็น Attack Crit Rate Crit Dam Heavy Attack เนาะสำหรับการทำ damage ที่ลองมานะ ต่อไปนะครับในการอัพ skill นะครับ Phoebe อัพอะไรบ้าง จากที่ผมลองเล่นมา Circuit เนี่ยจะเป็นตัว damage หลักที่ทำงานบ่อยที่สุดและ แล้วก็อันดับต่อไปนะครับจะเป็น Ultimate Skill เนาะ แล้วค่อยเป็นในส่วนของตัว Basic Attack skill เนี่ยผมกดใช้ต่อ Rotation นะครับสองที ซึ่งไม่แรงด้วย ดังนั้นแล้วไม่คุ้มค่าแก่การอัพมาเท่าไหร่ครับ แต่อัพมาได้ครับ อัพมาได้ แต่ไม่แรงครับ ส่วนตรงกลางกับข้างบนเนี่ยไม่ได้ส่งผลต่อ damage นะครับตรงนี้ แต่อันนี้นะครับเราต้องอัพมาถึงอยู่แล้ว เนื่องจากว่าบวก damage ธาตุแสงเพิ่มขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์นั่นเอง ในส่วนของการปลด S ตัวละคร Phoebe นะ ผมให้เลยนะครับ Phoebe เนี่ยเก่งนะครับยัน เอส สาม เลย และหลังจากนั้นนะครับก็จะไม่มีความต่างอะไรมากมายเท่าไหร่แล้วครับ โดย เอส หนึ่ง นะครับ เมื่อ Phoebe นะครับอยู่ในสถานะสีเหลืองแล้วก็คือเปิดโหมด Absolution นะครับ Ultimate Skill ของ Phoebe จะแรงขึ้นจาก สองร้อยห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์กระโดดไปเป็น สี่ร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์นั่นเอง เอส สอง นะครับ Phoebe นะครับ damage ของ Outro Skill นะครับจะแรงขึ้นมาจากเดิมนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์นั่นเอง และ เอส สาม นะครับ Phoebe นะครับจะกดชาร์จตีหรือ Heavy Attack นะครับแรงขึ้นมาจากเดิมนะครับ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์นั่นเอง ซึ่งทั้ง สาม อันนี้นะครับจะเป็น multiply ถามว่าแรงขึ้นเท่าไหร่นะครับจากที่ผมลองมาใน ดี เอส หก นะครับ Ultimate Skill จาก สองแสน นะครับกระโดดไปเป็น สี่แสน แล้วก็ Outro Skill นะครับกระโดดจาก สามหมื่น นะครับไปเป็น หกหมื่น ต่อฮิตหรือถึง แปดหมื่น ได้เลยครับสำหรับ Outro Skill แล้วก็ในส่วนของตัว เอส สาม นะครับ ชาร์จตีนะครับจาก ห้าหมื่น นะครับกระโดดไปเป็นประมาณแสนหนึ่งแสนสองได้เลยนะครับสำหรับในส่วนของตัว เอส สาม นี้ ดังนั้นนะครับสำหรับผมเนี่ย Phoebe ทำไว้แค่ เอส สาม ก็เพียงพอและสำหรับในการเล่นนะ ถ้าเกิดจะลงทุนจริงๆ ส่วน เอส สี่ นะครับก็ไม่มีอะไรมากมายครับตีปกติแล้วก็ Counter Attack นะครับโดนเป้าหมายจะทำการลดต้านธาตุแสงอีกฝั่งหนึ่งลง สิบเปอร์เซ็นต์นั่นเอง และต่อไปนะครับในส่วนของตัว เอส ห้า นะครับหลังจากทำการไล่ Intro Skill นะครับ Phoebe จะได้รับโบนัสธาตุแสงขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์นั่นเอง และ เอส หก นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวปกติกด Resonance Skill ครั้งแรกนะครับ Phoebe จะทำการวางพื้นไว้อย่างเดียว แล้วกดอีกทีหนึ่งจะ blink เข้าไปแล้วก็ทำ damage นิดหน่อย กลับกันครับรอบนี้ เอส หก นะครับ กด Resonance Skill ครับจะทำการเหมือนได้ Heavy Attack ขึ้นมาอีกทีหนึ่งก็คือ damage สามฮิตลงมาปุ้งปุ้งปุ้งนั่นเองครับ แล้วก็หยุดเวลานะครับจะหยุดเวลากับ monster นานขึ้นด้วยนั่นเอง ส่วนตรงนี้นะครับ Attack สิบเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ผมไม่ค่อยอยากจะพูดถึงเท่าไหร่ครับ เพราะไม่ค่อยเห็นผลชัดเจนขนาดนั้น ดังนั้นหลักๆนะครับสำหรับ เอส หก ก็คือกด skill แถม Heavy Attack จากนั้นก็จะมีหยุดเวลาที่นานขึ้น เป็น Quality of Life ที่ราคาแพงนิดหน่อย ไม่แนะนำเท่าไหร่ครับสำหรับในส่วนของตัว เอส หก นะ ต่อไปนะครับผมจะให้ดูหลักๆของ Phoebe นะครับก็จะมี สอง โหมดหลักๆ จะเห็นได้เลยนะครับว่าทางขวาล่างของผมเนี่ยตรง skill เนี่ยจะมีสว่าง สอง อันก็คือ กดตีปกติค้างกับกด skill ค้างนะครับ โดยถ้าเรากดอย่างใดอย่างหนึ่งค้างนะครับก็จะเข้าสู่โหมดนั้น ซึ่งถ้ากดตีค้างครับกดตีปกติค้างเนี่ยจะเข้าสู่สถานะสีเหลือง แล้วก็กด Resonance Skill ค้างครับจะเข้าสู่สถานะสีฟ้า ซึ่งสถานะสีฟ้าเนี่ยค่อนข้างจะกากครับอย่าเข้า กดชาร์จตีปกติจะดีกว่าครับ ก็คืออย่างนี้ จากนั้นพอกดชาร์จตีนะครับ จะเห็นได้ว่าหลอดข้างล่างของเรานะครับ จะเป็นสีเหลือง อันนี้คือโหมดชาร์จตี Absolution นั่นเอง โหมดนี้นะครับ เราจะสามารถชาร์จตีได้ทั้งหมด สาม ครั้ง ยังไงนะครับ ก็ตีปกติ หนึ่ง สอง และ สาม ตีปกติของ PHOEBE จะสว่างขึ้นมาครับ หลังจากนั้นกดชาร์จตีครับ ก็จะทำการใช้ตัว circuit หรือสถานะค่า prayer ของ PHOEBE นะครับไป หนึ่ง ใน สี่ ของหลอด สามารถกดตีได้ สี่ ครั้งนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นสถานะสีเหลือง แต่ถ้าเกิดเป็นสถานะสีฟ้าจะกดได้แค่ สอง ครั้งครับ ก็จะเป็นตี หนึ่ง สอง สาม จังหวะชาร์จตี ตี หนึ่ง สอง สาม จังหวะชาร์จตี หนึ่ง สอง สาม จังหวะชาร์จตี หมด พอหมดนะครับ ปกติ rotation หนึ่งเนี่ยหลอดของเราตรงนี้ข้างล่างนะครับ มันจะกลับมาเต็มอีกครั้งหนึ่งทันที พอหลอดเต็มนะครับ กดชาร์จตีก็จะเข้าสู่โหมด Absolution อีกครั้งหนึ่งนั่นเองครับ อันนี้ก็จะเป็นการเล่น PHOEBE คร่าวๆครับ ผมจะเล่นแค่นี้เลยก็คือ หนึ่ง สอง สาม ชาร์จตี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  แล้วก็หลักๆผมก็จะทำการเปลี่ยนโหมดครับ แต่รอเปลี่ยนโหมดเต็มก่อน เปลี่ยนโหมด กด Echo Swap ทิ้ง เดี๋ยวตรงส่วนนี้จะพูดถึงในส่วนของต่อไปครับ ก็คือสอน rotation ของผมนั่นเองครับ ก่อนจะไปพูดถึงในส่วนของตัว rotation ผมลืมพูดถึงในส่วนของทีมไปแล้วกันนะครับว่า PHOEBE เนี่ยเหมาะกับทีมไหนบ้าง จากที่ผมลองๆมานะ เหมาะสุดในตอนนี้น่าจะเป็นโลเวอร์ครับ เพราะว่าเป็นตัวละครเพียงตัวเดียวในเกมที่สามารถสร้าง damage DoT ให้ PHOEBE ตีแรงขึ้นได้ เพราะว่าโหมดสีเหลืองของ PHOEBE นะครับจะ damage แรงขึ้น ตามจำนวน damage DoT ที่อีกฝั่งมีอยู่ครับ และโลเวอร์แสงนะครับสามารถ freeze สถานะ DoT ได้ครับทำให้สถานะ DoT เนี่ยไม่ร่วงลงจาก stack ปัจจุบันครับ ซึ่งรักษายังไงเดี๋ยวผมค่อยสอนอีกทีหนึ่ง และก็อันดับที่สามครับตรงนี้แนะนำให้เป็นชอคีเปอร์ไม่ก็เวลิน่าจะดีกว่าครับ หรือใครอยากจะแหวกแนวนะครับ จะเล่นอย่างนี้ก็ได้ก็คือ PHOEBE มอร์ตี้ แล้วก็โลเวอร์ครับ แต่ว่าทีมเนี้ยผมลองเล่นแล้วนะครับ เล่นโลเวอร์กับเวลิน่าดีกว่าเล่นง่ายกว่า ไม่จำเป็นต้องงกในส่วนของตัว support ไว้ครับ ดังนั้นแล้วนะครับทีมที่ผมจะสอนในรอบนี้ก็จะเป็นทีมปัจจุบันปกตินี่เลยนะครับ ก็คือ PHOEBE โลเวอร์แล้วก็ชอคีเปอร์นะครับ โดยผมจะทำการเปิดเมาส์และคีย์บอร์ดบนหน้าจอไว้เพื่อนๆแกะ step ตามได้เลยนะครับ สำหรับ step การเล่นนะครับ ก็ PHOEBE นะครับเปิดมาผมจะทำการกดชาร์จตีเพื่อเข้าสู่สถานะ Absolution ครับ จากนั้นกด Echo Swap ทิ้งมาเป็น Rover Rover นะครับวิธีการเก็บสถานะหลอดตรงกลางเนี่ยมี สอง อย่างก็คือ Counter ตีปกติ จากนั้นก็ถอยครับ มันจะเป็นถ้าเกิดว่าเนี่ยโดดทิ่มไปแล้วก็ระเบิดเนี่ยถ้าวงระเบิดเกิดขึ้นครับ จะเก็บในส่วนของตัว circuit ของโลเวอร์ขึ้นมาได้นั่นเอง หลักๆ เราต้องการแค่เกินครึ่งหลอดก็พอครับ แล้วก็จะสามารถแช่สถานะ DoT ได้แหละครับ วิธีการแช่ damage DoT ไม่มีอะไรมากมายครับ ดูนี่นะครับ Ultimate Skill Rover จะสร้างขึ้นมา เจ็ด ชั้น จะเห็นได้ว่า เจ็ด ชั้นพอไหลปุ๊บหมดกลายเป็น หก แต่ถ้าเกิดว่าเรากด skill ครับ โดยที่มีหลอดครึ่งหลอดครับ แปด ชั้น แปด ชั้น แปด ชั้น จะเห็นได้ว่า damage DoT นะครับจะถูกค้างไว้ที่ แปด ชั้นนั่นเอง ค้างอยู่แค่ระยะหนึ่งนะ ดังนั้นแล้ว rotation เราต้องไวระดับหนึ่งครับ ดังนั้นอันนี้ก็คือจะเป็นวิธีการรักษา rotation ให้อยู่ที่ สิบ stack ตลอดเวลาของ PHOEBE ของ damage แสงนั่นเองนะครับสำหรับตรงนี้ โอเค ต่อไปนะครับ หลังจากโลเวอร์เล่นแล้วผมไม่แนะนำนะโลเวอร์เนี่ย ไม่แนะนำให้ใส่ในส่วนของดาบโอเวอร์จัวครับ แนะนำให้ใส่เป็นดาบอะไรก็ได้ เพราะว่าคอนเซโตถ้าเต็มไวเกินไป rotation เราจะไม่ทันครับ เนื่องจากว่าเราต้องกดใช้ทั้ง skill แล้วก็กดใช้ทั้ง ultimate skill ครับทำให้คอนเซโตมันจะเต็มก่อนนั่นเอง มาดูใหม่ เหมือนเดิมนะครับ เปิดเกมมา PHOEBE ทำการกดใช้ชาร์จตีเพื่อทำการเข้าสู่สถานะ Absolution ครับ จากนั้นก็โลเวอร์เก็บครึ่งหลอด Ultimate Skill ได้เลยครับ จากนั้นก็กด skill ครับเพื่อ freeze สถานะ DoT ไว้ที่ เก้า ชั้น จากนั้นก็สามารถมาเป็นชอครับหรือเวลิน่าของคุณ ตีให้คอนเซโตเต็มให้ไวที่สุดครับ พอคอนเซโตเต็มก็จะเป็นในส่วนของตัวน้อง PHOEBE กด Resonance Skill เพื่อวางพื้นสับมาเป็นโลเวอร์จากนั้นก็โลเวอร์เนี่ยควรจะเก็บให้ถึงครึ่งหลอดก่อนนะ ค่อยกด skill วันนี้เมื่อผมพลาดครับ พอถึงครึ่งหลอดกด skill กด Echo นก swap มาเป็นในส่วนของตัว PHOEBE แล้วก็ PHOEBE แล้วนะครับ จะทำการกด Ultimate Skill เลยตรงนี้ จากนั้นก็ทำการ blink หนึ่งที ถ้าเกิดพื้นยังอยู่มันควรจะอยู่ครับ แล้วก็ทำการตี สาม จังหวะครับ หรือจะเคาน์เตอร์ได้นะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าอีกฝั่งตีมาแล้วเราเคาน์เตอร์นะครับ จะเป็นสถานะแบบชาร์จตีพร้อมใช้ เห็นไหมครับ สามารถชาร์จตีได้เลย ดังนั้นนะครับ อาจจะลดขั้นตอนการต้องตี สาม จังหวะชาร์จตีได้นั่นเองสำหรับตรงนี้นะครับ และหลังจากทำการตีจนครบ สี่ ครั้งนะครับ ชาร์จตี สถานะ circuit ของน้องหมดไปแล้วใช่ไหม เราก็ทำการกดชาร์จตีเพื่อเปิดโหมด Absolution ใหม่ Echo ทิ้งแสดงว่าเป็น Rover ครับ Rover ก็ทำการกด skill แล้วก็ Ultimate Skill เพื่อรักษา damage DoT ให้อยู่ที่ สิบ ชั้นตลอดเวลาครับ และคร่าวๆ อันนี้ก็จะเป็น loop และ อันนี้ก็จะเป็น rotation สำหรับ PHOEBE ทีมที่ผมใช้อยู่แล้วกันนะครับ โอเค ต่อไปผมจะทำการรวบรัดแล้วนะครับ ให้มันดูกระชับที่สุดแล้วก็จะพูดให้มันทันแล้วกันเนาะ เปิดเกมมา PHOEBE นะครับทำการกดชาร์จตีเปิดสถานะ จากนั้นก็โลเวอร์ชาร์จตีเก็บครึ่งครึ่งหลอด Ultimate Skill จากนั้นก็กด skill หนึ่งทีสามารถเป็นชอ ตีตีตีเก็บยังไงก็ได้นะครับ ให้คอนเซโตเต็มไวที่สุด พอคอนเซโตเต็มแสดงว่าเป็น PHOEBE PHOEBE กด Resonance Skill แล้วก็สับมาเป็นโลเวอร์ชาร์จตีครึ่งหลอดกด Resonance Skill ให้โดนอีกฝั่งนะครับ ต้องให้โดนด้วยนะ อย่างที่เห็นครับ อันนี้คือผมตีไม่โดน เดี๋ยวผมจะ swap มาตรงนี้ใหม่อีกทีหนึ่งในตาต่อไปเนาะ เรียบร้อยนะครับ ในโดยตานี้ผมจะเล่นไม่พลาดเนาะ จะเห็นได้ว่า damage DoT อยู่ที่ สิบ ชั้นยาวๆ นั่นเอง PHOEBE นะครับ จริงๆ ไม่จำเป็นต้องกด skill เมื่อกี้ สามารถกด Ultimate Skill ได้เลยนะจากที่ผมสอนไว้เมื่อกี้ แล้วก็เหมือนที่เล่นครับก็คือ ปุ่มสว่างกดปุ่มสว่างก็กด กดจนกว่าในส่วนของตัว circuit ข้างล่างเราจะหมดนะครับ ก็คือ สี่ ครั้งนั่นเอง เรียบร้อยพอหมดก็กดชาร์จตีครับเปลี่ยนร่างกลับอีกรอบหนึ่งแล้วก็
答えてください。行くよ。
swap มาเป็นโลเวอร์แล้วก็กด skill เพื่อรักษา damage dot ไว้ แล้วก็ ultimate skill
これが心。
อันนี้คือผมพลาดนิดนึงนะ เล่นจนอ่า Concerto ของโลเวอร์เต็มไม่ควรจะเต็มครับ
入進展を授ける。
ไม่งั้น จะส่งผลต่อ rotation นี้ทำให้โลเวอร์เนี่ย
最初のご加護。
Concerto เต็มช้าครับ เราจะอยู่กับโลเวอร์นานเกินนั่นเอง
光よ、
เนี่ยจะเห็นได้เลยครับว่าโลเวอร์อยู่นานเป็นพิเศษ ดังนั้นนะครับ อย่างที่ผมบอกไปก็คือ จะดีกว่าถ้าโลเวอร์เนี่ย Concerto ไม่เต็มตัดโอเวอร์จัวทิ้งไปเลย
これも音の力に救済をもたらす。
และนี่ก็คือ rotation คร่าวๆครับที่ผมใช้นั่นเอง อันนี้คือผมพลาด เราไม่ควรจะกดชาร์จตีก่อนที่ปุ่มชาร์จตี Heavy Attack ของน้องฟีบี้จะสว่างนะครับ
悔い改めてください。
จะเห็นได้เลยว่าผมจะเล่นผิดๆถูกๆบ้าง damage ก็สามารถปิดบอสได้ภายในเวลาเกือบหนึ่งนาทีได้เลยสำหรับ ไอ ดี เอส ศูนย์ stat กลางๆ โดยรอบนี้จะไม่มีการอธิบายในการเล่นแล้วนะครับ
これで終わりよ。火だらけの。アド、アスト。最初のご加護。いか。最初のご加護。ふん、はっ。風の導き。浄化の光。うん。神罰で行くよ。インテラテの名において。この光で。光よ、前。星の歌よ。最初のご加護。砕け一気に行くよ。これも音の力に。ご加護光の結晶よ。恩寵をお与えください。
โอเคคร่าวๆสำหรับ ไอ ดี เอส ศูนย์ ก็น่าจะประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราต่อไปไปดูในส่วนของตัว ไอ ดี เอส หก กันเลยดีกว่านะครับ ลิ้นพันโอเคครับ นี่ก็จะเป็นในส่วนของตัว ไอ ดี เอส หก นะครับ ที่ผมได้ทำการยืมมานะครับ
最初の愛が
ในส่วนของ ไอดี นี้นะครับ จะทำการทดสอบ
永遠に人々と共にありますように。
สองแบบก็คืออาวุธประจำตัวกับอาวุธของฟีบี้นะครับ โดย ไอ ดี เอส หก นี้ก็จะมี stat ประมาณนี้
本日も
พลังโจมตีหนึ่งแปดเก้าแปด
きっとうまくいきます。
นะครับ ใส่เซตเป็นธาตุธาตุนะ เลยพลังโจมตีมีแค่นี้ แล้วก็มีแค่ attack ดิบ สอง ชิ้นเท่านั้น ดังนั้นแล้ว attack เนี่ยจะเป็น attack base ที่ต่ำมาก ถ้าเกิดว่าใครดูแล้ว damage อาจจะสูงกว่านี้ได้ครับ ถ้าเกิดว่าคุณมี attack เยอะๆ แล้วก็โบนัสเยอะด้วย ในส่วนของตัว cri rate นะครับมีที่ เจ็ดสิบสี่จุดเก้า แล้วก็ cri dam อยู่ที่ สองแปดห้า นะครับ Energy Regen นะครับ จากที่ลองเล่นมานะ หนึ่งร้อยแปด ก็เกือบพอครับ rotation ที่ สอง แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะ save หน่อยก็มีสักประมาณ หนึ่งร้อยสิบห้า ขึ้นจะดีกว่า หรือทำ หนึ่งร้อยยี่สิบ ได้ก็ดีครับ ยิ่งเยอะยิ่งดีนั่นเอง แต่ว่าโบนัสนะครับที่น้องใช้นะครับก็จะมี Basic Attack แล้วก็ Heavy Attack ดังนั้นแล้ว สอง อันนี้มีดีกว่า โดย ไอ ดี นี้นะครับมี Basic Attack อยู่ที่ สิบห้าจุดแปด แล้วก็ Heavy Attack นะครับอยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดสอง ครับ ในส่วนของตัว C นะครับก็ปลดไว้ที่ ซี หก หรือ เอส หก นะครับ อาวุธประจำตัวอยู่ที่ อาร์ หนึ่ง Echo ใส่เป็น Echo เซตใหม่เนาะทำไว้ประมาณนี้ดูคร่าวๆ stop ดูได้เลยครับสำหรับโบนัสของ ไอ ดี นี้นะครับ skill จะไปที่ตีปกติ เก้า แล้วก็ Resonance Skill สิบ Circuit สิบ แล้วก็ Liberation สิบ นะครับ ส่วน Intro Skill มีแค่ เก้า นะครับ ดังนั้นแล้วอันนี้ก็จะเป็นทีม ในส่วนของตัว sup ทีมที่จะใช้นะครับก็จะเป็น Rover เนาะในคลิปนี้ โดย Rover นะครับก็จะเป็น Rover ธาตุแสงใส่เป็นเซต Moonlit ไม่ได้บวกอะไรมากมาย ไม่ได้กะจะมาเป็น damage บวก ยี่สิบห้า แต่เป็นน้ำแข็งครับ ดังนั้นเราไม่ตรง ในส่วนของตัว skill ก็ไม่ได้อัพอะไรไว้มากมายครับ จริงๆ Rover จะหนักไปที่ Circuit ครับกับ Ultimate Skill ต่อไปนะครับ C ก็จะเป็น ซี หก กันหมดแล้วเนาะส่วนใหญ่ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็น Shorekeeper ที่จะได้ใช้ test นะครับ
わかった。
เอส หก อาร์ สองอาร์
あなたがそう望むのなら。
หนึ่ง นะครับตรงนี้ เซตก็จะเป็นเซต heal ทั่วๆไปเลย โดยห้องที่ผมจะใช้ test นะครับก็จะเป็นห้องกลางบน ดังนั้นและ damage อาจจะล้นๆหน่อยนะครับ เพราะว่าห้องนี้ boost damage ค่อนข้างจะเยอะเลยครับ จากในส่วนของตัวมี stack ธาตุแสงขึ้น โดยทีมที่ใช้ก็จะเป็นทีมในภาพเลย step combo อะไรยังไงก็สอนไปแล้วเนาะในส่วนของตรงนี้ ดังนั้นเรามาดูกัน damage กันดีกว่าว่า Phoebe กับประจำตัวจะ damage แรงประมาณไหนนะครับ เปิดมา Phoebe กดชาร์จตีกด Echo สลับมาเป็น Rover กดชาร์จตีเก็บครึ่งหลอด อันนี้หลบได้ก็หลบ จากนั้นก็
これ で終 わりよ。
Ultimate Skill ครับ แล้วก็กด skill ให้โดนนะ ย้ำว่าให้โดน
これも音の力に。
Echo สามารถกดได้เลยนะครับ แต่ว่าผมแนะนำให้ไปกดอ่าช่วงก่อนออกจะดีกว่าแต่สามารถกดได้ครับไม่มีปัญหา
神聖な草原。
อันนี้ก็ชอเล่นเพื่อให้ Concerto เต็มเฉยๆครับ แล้วก็กด skill น้องวางพื้น แล้วก็ Rover กดชาร์จตีเข้าไป
砕け。
เมื่อมีครึ่งหลอดก็กด skill ครับ เพื่อรักษาให้ตัว dot สิบชั้น
最初のご加護。
น้องก็
光の結晶よ。
บองได้เลย
恩寵をお与えください。
อาจจะมีแบบ step บาง step พลาดบ้างนะครับ ไม่เหมือนกับตัวที่สอนไป แต่ว่า
痛くありません。
ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่ครับ อันนี้ก็ตี สาม จังหวะชาร์จตี ตี สาม จังหวะชาร์จตี ตี สาม จังหวะแล้วก็ชาร์จตี
悔い改めてください。
เรียบร้อยครับจบครับ
答えてください。
ในส่วนของอันนี้ก็จะไม่เห็น damage outro เนาะ เผื่อใครบางคนอาจจะอยากเห็น damage outro ของ เอส สอง เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนตัวละครทันทีเมื่อ Concerto เต็มให้ดูแล้วกันนะครับว่าถ้าปลด เอส สอง มาแล้วหรือจริงๆเนี่ย คืออย่างที่ผมบอกครับว่าตั้งแต่ เอส สาม เป็นต้นมาเนี่ย damage ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยครับ สี่ ห้า หก ไม่ต่างจาก เอส สาม เท่าไหร่ อาจจะต่างตรงที่กด Resonance Skill แล้วก็มีอ่าเหมือนชาร์จตีเพิ่มมาอีกฮิตหนึ่งครับในส่วนของตัว เอส หก โอเค พอ Concerto เต็มปุ๊บก็ดู damage น้องกันดีกว่า
行くよ。照らす光。
หกแปดหมื่นต่อฮิตนะครับ น้องกันดีกว่า
光。
หก แปดหมื่นต่อฮิตนะครับ แล้วก็จะมีเหมือน แปดหมื่นหกพัน ด้วยเมื่อกี้ที่โลเวอร์ผมกด skill E ใส่ จะทำให้อีกฝั่งหนึ่งต้านแสงลดลงนั่นเอง ดังนั้นแล้ว damage ของอัลโทนะครับ ไม่ใช่ตลกเลยครับ ไม่ใช่เล่นๆเลยนะครับ แปดหมื่น ประมาณ เจ็ดถึงแปด ฮิตได้ ก็เกือบ เจ็ดแสน ได้ครับ damage ของอัลโทน้อง แทบจะเป็น damage ที่เหมือนเป็น damage หลักได้เลยแหละครับสำหรับใครที่ เอส ศูนย์ เอส หนึ่ง นะครับ ดังนั้นแล้วอัลโทค่อนข้างจะสำคัญ เอส สอง เก่ง เอส หนึ่ง ก็เก่ง เอส สาม ก็เก่งครับสำหรับ PHOEBE ถ้าใครอยากกระจั่วแบบรักน้องจริงๆนะครับ อยู่ที่ เอส สาม ก็ได้ damage แรงและ สี่ ห้า หก ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่แล้วครับ
うまくいきます。
ต่อไปก็จะเป็นการ test นะครับว่าอาวุธของหลินนะครับใน เอส หก จริงๆก็คิดว่าไม่น่าต่างกันเท่าไหร่นะครับว่าจะ test ใน S อะไร เพราะ damage ก็เห็นกันอยู่แล้ว ว่าอาวุธหลินนะครับกับอาวุธ PHOEBE จะต่างกันมากน้อยแค่ไหนเผื่อใครแบบมีอาวุธหลินอยู่แล้วกำลังตัดสินใจว่าจะจั่วอาวุธของ PHOEBE ดีหรือเปล่า ดังนั้นแล้วเดี๋ยวอันนี้ผมจะให้ดู damage เพื่อตัดสินใจเลยนะครับว่าคุณจะไปจั่ว PHOEBE ดีไหมสำหรับคนที่ไม่ได้งบเยอะหรือเป็นสายแฟชั่นแล้วกันเนาะกดนกทิ้งจากนั้นสำหรับเป็น
これも力の
PHOEBE ultimate skill บ้องมาดูกันดีกว่า damage อาวุธหลินเท่าไหร่บ้อง สี่แสนสี่หมื่น ครับ แล้วก็ blink หนึ่งที ชาร์จตีของน้องนะครับอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าพัน นะ ตีสามจังหวะชาร์จตี ตีสามจังหวะแล้วก็ชาร์จตี แล้วก็ตีสามจังหวะแล้วก็ชาร์จตี แล้วก็ดู damage เอาโทด้วยดีกว่า เอาโทนะครับ damage อยู่ที่ หกหมื่นสี่หมื่น จริงๆไม่ใช่ หกหมื่นสี่หมื่น เจ็ดหมื่น กว่าครับ อาจจะเป็นเพราะ buff บาง buff ผมหลุดไป ดังนั้นแล้วนะครับ damage ก็จะไม่ค่อยต่างจากในส่วนของตัวอาวุธประจำตัวสักเท่าไหร่ครับ ประจำตัวจะแรงกว่าในส่วนของตัวชาร์จตี แล้วก็จะเป็นเอาโทนะครับที่จะเสถียรกว่าอยู่ที่ประมาณ แปดหมื่น ต่อฮิต เจ็ดถึงแปด ฮิต ในส่วนของตัวอาวุธหลินนะครับจะแรงกว่าในส่วนของตัว Ultimate Skill นิดนึง แล้วก็ชาร์จตีจะไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่ห่างกันประมาณหมื่นไม่น่าถึงหมื่นด้วยอาจจะประมาณ หนึ่งพัน กว่าๆครับ แล้วก็ในส่วนของตัวเอาโทนะครับก็จะอยู่ต่างกันประมาณ ห้าหกพัน เจ็ดพัน โดยประมาณต่อฮิต โดย ไอ ดี เอส หก นะครับคร่าวๆก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับ ยังไงก็ขอบคุณมากเลยครับที่ให้ผมได้ยืม ไอ ดี มาทดสอบให้เพื่อนๆดูนะครับ โอเค เผื่อบางคนนะครับ จะเห็นได้ว่าห้องกลางเนี่ยมันค่อนข้างจะ boost damage เวอร์ แล้วถ้าเกิดว่าไปลงห้องอื่นล่ะจะเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะมาดูในส่วนของตัวห้องที่เป็นจุดอ่อนของ PHOEBE แล้วกัน เนื่องจากว่า PHOEBE นะครับค่อนข้างจะไม่เก่งในการตี monster หลายๆตัวนะครับ ถ้าเทียบกับแครอทแล้วเหมือนจะไม่เก่งแต่ผมให้แครอทเนี่ยเป้าหมู่ไม่ได้มีปัญหาอะไรเนื่องจากว่ามีท่ากระจกแตกที่เป็น เอ โอ อี ค่อนข้างจะกว้างและแรง หรือ Ultimate Skill ที่ค่อนข้างจะแรงครับ แล้วก็มี เอ โอ อี จากนัดท้ายได้ด้วยนั่นเอง มาดูกันดีกว่านะครับว่า PHOEBE เนี่ยจะเป็นยังไงเมื่อตีมอนหมู่หรือ monster สอง wave นะครับ เพราะว่า PHOEBE จะแรงก็ต่อเมื่อมี stack damage ใช่ไหมล่ะสำหรับทีมที่ใช้นะครับก็จะเป็นทีมเดิมเลยสำหรับ gameplay นะครับต่อให้เจอ monster หลาย wave อะไรยังไง ผมก็ยังคงเล่น rotation เดิมเนาะ
神罰。
แต่ว่าเล่นยากหน่อย rotation นี้ผมบอกเลย เพราะว่าโลเวอร์โดนตีไม่พัก และ monster น่ารำคาญมากครับ อันนี้คือ skill ไม่โดนด้วยซ้ำแต่ว่าไม่เป็นไร
これも音の力ね。
อันนี้เผลอกดนกไปไม่เสียหายเลยครับ นกสามารถกดก่อนกดหลังได้สำหรับสาย Quick Swap น่าจะรู้กันอยู่แล้ว
星の歌よ。
ผมบอกเลยนะ ไอ้ wave นี้นี่คือน่ารำคาญมาก วางพื้นไว้ จากนั้นก็พุ่งเข้าไป skill หนึ่งที่กด Echo ไปแล้ว สามารถเป็น PhoeBe ultimate skill บ้องหัวอีกฝั่งได้
青い鳥よ。
บ้อง จากนั้นก็ทำการตีสามจังหวะ กดชาร์จได้เลย จริงๆ ไม่ต้อง blink เข้าไปหาก็ได้นะครับ blink ก็ต่อเมื่ออีกฝั่งอยู่ไกลเกิน ผมถึงจะใช้อะแล้วก็ชาร์จตีรัวๆ ชาร์จตีพอครบก็กด X เปลี่ยนโหมดเหมือนเปิดโหมดเหมือนเดิมครับ จากนั้นก็ swap มาเป็นโลเวอร์ แล้วก็โอ้รอบนี้ rotation สวยครับ ทีนี้ก็รักษา damage DoT ไว้ครับ แปด ชั้น
日に
ค่อนข้างจะสวยเลยนะ rotation รอบนี้
大使のご加護。
ถ้าเกิดว่าคุณเล่น rotation ประมาณนี้ได้ก็สบายเลย damage DoT สิบ ชั้นตอน
力に。
PhoeBe เข้ามา rotation ที่สอง บ้องหัว หุ่นยนต์ บ้อง จากนั้นก็ blink เข้าที่ จริงๆ ไม่จำเป็นต้อง blink ก็ได้ครับ จากที่ดูมา แต่อย่างที่เห็นครับค่อนข้างช้าใช่ไหมล่ะ ถ้าเทียบกับการตีมอนหลาย ๆ ตัว
シンバスで行くよ。インペラトルの名において響け。一気に行くよ。
ดังนั้นแล้วจุดอ่อนของ PhoeBe นะครับ เจอมอนหลาย wave แล้วก็เจอมอนหลายตัวนะครับ เนี่ยแหละจุดอ่อนของน้องครับ เพียงอย่างเดียว ที่สู้เจ้าเมืองไม่ได้ จริง ๆ ก็สู้ไม่ได้ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ไม่สู้
これも音の力ね。
สงครามที่ไม่รู้ชนะ มีแต่ความน่ารักนั่นแหละที่สู้ได้ จริงครับจริง เรียบร้อยครับในส่วนของตัวการต่อสู้ในห้องที่เป็นจุดอ่อนของ PhoeBe นะครับ อาจจะหืดขึ้นคอนิดหน่อยแต่ไม่ใช่ว่าไม่ผ่านเลยครับ ดังนั้นนะครับ เอส ศูนย์ เนี่ยสามารถผ่านทุกหอนะครับ ถ้าไม่เจอต้านธาตุในความคิดของผมนั่นเอง ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับคลิปรีวิว PhoeBe เนาะในความคิดของผมนะครับ ที่มีต่อ PhoeBe มียังไงบ้างในความคิดนะสำหรับผมคือ PhoeBe เนี่ยไม่ได้สอบตกในการเป็น ดี พี เอส เลยนะครับ damage แรงเลยสำหรับ เอส ศูนย์ ที่ทำของจนเสร็จแล้วนะนะจบหอได้ภายในเวลาเกือบหนึ่งนาทีหรือหนึ่งนาที ถ้าเกิดว่าหอมี buff damage ดีๆให้ ถือว่าไม่ได้แย่ แต่อาจจะสู้เจ้าเมืองไม่ได้ไหมก็ใช่ครับ ถ้าเกิดว่าเจอเจ้าเมืองสายครับทำมาแน่นๆจริงๆเนี่ยไม่มีทางสู้ได้แล้ว เพราะว่าเจ้าเมืองเขา damage พร้อมจะ one shot ทุกอย่างที่ขวางหน้า แต่ว่า PhoeBe ก็ไม่ได้ตกพร่องอะไรในการเป็น ดี พี เอส เลย ถ้าคุณเล่นโหมดสีเหลือง แต่ถ้าเกิดว่าคุณเล่นโหมดสีฟ้าแล้วมาบอกว่าน้องกากนี่คือเข้ามางัดกับผมได้เลยครับ ผมสู้ผมเด้งสู้แน่นอนจังหวะนี้สำหรับคลิปก็น่าจะมีเพียงแค่นี้แล้วกันครับ ถ้าเพื่อนชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ถ้าใครยังไม่ติดตามฝากติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้ไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ไว้จะเป็นคลิปตัวอะไรก็อย่าลืมนะครับไปแล้วบ๊ายบายเจอกันบึ้นๆจบแล้วปะจบแล้ว พูดอะไรเลย พูดแล้วละมั้งหมดแล้วหมดแล้ว